สวัสดีนะคะ ดิฉันนะคะนางสาวnatlada kunthalay นะคะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการฉะเชิงเทราค่ะ
ประเด็นท้าทาย การพัฒนาการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อจำลองโต้ตอบเสมือนจริง เรื่องการหักเหของแสง ในรายวิชาฟิสิกส์ 3 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 การจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษาที่ผ่านมานั้น พบว่านักเรียนที่เรียนรู้ด้วยรายวิชาฟิสิกส์ยังขาดทักษะในการทดลองด้วยปัจจัยที่ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในรายวิชาฟิสิกส์ในการทดลองได้ และผู้สอนเองได้เล็งเห็นว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีดิจิทัลมีความเติบโตและก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว จึงมีการปฏิรูปและเปลี่ยนแปลงการสอนทั่วโลก ซึ่งบริบทการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นั้น ก็มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น ซึ่งโครงการ The Physics Education Technology ของมหาวิทยาลัยโคโลราโด ได้สร้างสื่อโต้ตอบเสมือนจริง ที่ใช้ในการทดลองเสมือนห้องปฏิบัติการจริง ที่ใช้ผ่านอุปกรณ์ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือ iPad ทั้งแบบออนไลน์และแบบออฟไลน์ มีเนื้อหา 5 วิชา ได้แก่ วิชาฟิสิกส์ วิชาเคมี วิชาชีวะ วิชาวิทยาศาสตร์โลก และวิชาคณิตศาสตร์ และมีเนื้อหาที่หลากหลาย หลากหลายระดับชั้น ตั้งแต่ระดับพื้นฐานคือประถมศึกษา ไปจนถึงระดับสูง ให้ครูได้ใช้อย่างหลากหลาย การใช้งานสามารถสืบค้นได้ทั้งในแบบออนไลน์และออฟไลน์ ในที่นี้ครูผู้สอนเองได้ใช้สื่อจำลองโต้ตอบเสมือนจริง ในการหาภาพที่เกิดจากการหักเหของแสง ในรายวิชาฟิสิกส์ 3 ทำให้นักเรียนหลายๆคนสามารถสืบค้นได้จากที่บ้านและทบทวนได้ทั้งในโรงเรียนและที่ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล วิเคราะห์สาระการเรียนรู้ ในที่นี้คือสาระฟิสิกส์ ผลการเรียนรู้ หลักสูตรสถานศึกษา 2. จัดทำสื่อใบงาน แบบประเมินผลการเรียนรู้ แบบประเมิน และแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จากนั้นได้ทำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC กับครูในโรงเรียนและต่าง เมื่อ PLC แล้วก็นำผลจากการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มาปรับปรุงแก้ไข จัดทำเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำสื่อการเรียนรู้ จัดทำใบงาน จัดทำแบบประเมิน จุดประสงค์การเรียนรู้ แบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และแบบประเมินสมรรถนะของผู้เรียน ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนที่จัดทำสื่อนะคะ การเรียนการสอนและได้อัปโหลดลงไปใน YouTube นะคะ
คาบที่ผ่านมานะคะเราได้เรียนรู้ในเรื่องของแสงนะคะ ที่มีลักษณะเป็นคลื่นนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเรียนรู้ในเรื่องของแสงนะคะที่เดินทางเป็นเส้นตรงนะคะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาและบทเรียนนะคะคุณครูขอถามนักเรียนก่อนเลยนะคะว่า แสงมองเห็นไหม นักเรียนมองเห็นแสงหรือเปล่า นักเรียนหลายๆคนนะคะก็จะตอบว่า มองเห็นแสงนะคะแล้วก็หลายๆคนนะคะก็จะหยุดคิดเอ๊ะจริงๆแล้วเรามองเห็นแสงหรือเปล่า
ในกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอน นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็น QR code ในการจัดการเรียนการสอนใน1คาบนะคะ สามารถสแกนเพื่อที่จะดูในส่วนของการจัดการเรียนการสอนได้ค่ะ และนี่เป็นตัวอย่างในการจัดการเรียนการสอนนะคะ เป็นอีกหนึ่งช่วงนะคะที่นักเรียนนะคะ ได้นำเสนอนะคะในส่วนของ ผลที่ได้จากการเรียนการสอนนะคะ สำหรับผลลัพธ์ที่เกิดกับนักเรียนลัพธ์เชิงปริมาณ จากการประเมินคุณภาพของผู้เรียนนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ทั้งในด้านของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะของผู้เรียน และการประเมินตามจุดประสงค์การเรียนรู้ พบว่านักเรียนทั้งหมด 7 คน หรือร้อยละ 100 ผ่านเกณฑ์การประเมินทุกคนนะคะ ในส่วนของผลลัพธ์เชิงคุณภาพ ในการประเมินไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทักษะการทดลอง ในส่วนของความรู้ ในส่วนของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และในส่วนของสมรรถนะของผู้เรียน พบว่านักเรียนร้อยละ 100ผ่านเกณฑ์ดีขึ้นไปอย่างมีนัยสำคัญค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ